เมื่อวานครับคลิปเหตุการณ์หลายคนคงได้ดูไปแล้วนะครับเกิดพายุหมุนขึ้นในพื้นที่ของกทมนะครับหลายคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าช็อกพอสมควรนะครับเพราะว่าเกิดมาบางคนขั้นบอกเลยว่ายังไม่เคยเห็นนะครับพายุแบบนี้นะครับเคยเห็นแต่ที่เกิดที่บริเวณกลางทะเลนะครับในต่างประเทศบ้างแต่วันนี้มันเกิดขึ้นใจกลางกทมแล้วก็ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ประชาอุทิศนะครับทุ่งครุสุขสวัสดิ์นะครับซึ่งล้วนแล้วแต่อยู่ในพื้นที่ของกทมแล้วก็สมุทรปราการทั้งสิ้นนะครับและถ้าหากใครได้ดูคลิปบรรยากาศเนี่ยโหที่พี่น้องประชาชนถ่ายกันมาลงในโซเชียลนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างน่ากลัวนะครับบ้านเรือนบางหลังเนี่ยเสียหายอย่างหนักนะครับแล้ว พายุเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับของเนี่ยหมุนขึ้นไปตามพายุเลยนะครับท่ามกลางความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเกิดพายุขึ้นกลางเมืองแบบนี้นะครับซึ่งมันควรจะเกิดขึ้นในต่างจังหวัดหรือในทะเลหรือเปล่านะครับแน่นอนครับว่าเรื่องนี้เนี่ยก็โอ้โหเรียกได้ว่างงครับแล้วก็หลายคนก็บอกว่ามันจะเกิดกับบ้านฉันหรือเปล่านะครับเพราะว่าแน่นอนว่ามันเดี๋ยวนี้มันเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะในหมู่บ้าน คิวดิสทริกพระราม 3นะครับต้องบอกว่าเสียหายอย่างหนักนะครับคลิปหลายคลิปก็ถูกเผยแพร่ออกมาครับ ก่อนที่จะเกิด ประเด็นนะครับเกิดพายุขึ้นเนี่ยทางนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES เนี่ยนะครับหรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ครับว่าตนเองเนี่ยได้กำชับกับกรมอุตุนิยมวิทยาให้เฝ้าระวังและก็รายงานตนเองอย่างใกล้ชิดเพื่อจะเตรียมพร้อมในการรับมือและก็เตือนภัยและก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งวันนี้เนี่ย ทางด้านคุณชัยวุฒิเองเนี่ยได้รับรายงานว่าในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยจะมีพายุลูกใหม่เข้าสู่ประเทศไทย จากการคาดการณ์ก็น่าจะอยู่ระหว่างวันที่ 8-10 ตุลาคมจากภาพกราฟิกที่เห็นอยู่ยังคงเป็นเพียงแค่หย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ในบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งเรากำลังเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดว่าจะมีการพัฒนาขึ้นเป็นพายุหรือไม่ครับรายละเอียดที่แน่ชัดเนี่ยน่าจะพอทราบในช่วงวันที่ 4-5 ตุลาคมนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากที่คุณชัยวุฒิรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES เนี่ยได้โพสต์ข้อความนี้ลงไปเนี่ยปรากฏว่ามีคลิปเผยแพร่ออกมาหลายจุดในพื้นที่ของสุขสวัสดิ์ประชาอุทิศทุ่งครุนะครับที่เกิดเหตุการณ์บางคนบอกว่าเป็นพายุงวงช้างหรือเปล่าหรือว่าเป็นพายุไต้ฝุ่นพายุทอร์นาโดนะครับก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะครับหลายเพจนะครับผู้ใช้ Facebook หลายๆคนเนี่ยก็ออกมาโพสต์คลิปแล้วก็ต้องบอกเลยว่าสร้างความตกใจแล้วก็ฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับเกิดพายุหมุนครับโดยก็ระบุข้อความกันครับว่าเกิดพายุหมุนขนาดเล็กเนี่ยพัดผ่านหมู่บ้านคิวดิสทริกพระราม 3 บ้านเรือนได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือนนะครับหากเห็นในคลิปเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าหลังคาเนี่ยลอยขึ้นไปเลยนะครับลอยขึ้นไปตามกับกระแสที่ลมพายุที่หมุนเนี่ยครับนะครับแน่นอนครับว่าพายุเนี้ยในคลิปเนี่ยก็สร้างความหวาดผวานะครับคนในคลิปเนี่ยบางคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยถ่ายนะครับถึงขั้นสวดมนต์ภาวนากันเลยว่าอย่าให้มันพัดมาทางบ้านของตนเองนะครับแล้วก็ยังมีการ โอ้โหเรียกได้ว่าสวดมนต์บูชาหลวงพ่อฤาษีลิงดำอะไรกันต่างๆนานานะครับในคลิปเนี่ย ขอให้ช่วยคุ้มครองครับชาวเน็ตหลายคนเนี่ยก็เข้ามาชื่นชมไม่ว่าจะเป็นคนถ่ายใจเย็นพอสมควรแล้วก็ถ้าเป็นตนเองเนี่ยอาจจะตกใจแล้วก็แน่นอนครับว่า พายุเนี่ยรุนแรงมากนะครับบ้านเรือนเนี่ยได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือนนะครับแน่นอนว่าพอหลังจากพายุไปนะครับมาสำรวจความเสียหายครับในแน่นอนครับว่าเสียหายอย่างหนักนะครับประชาชนกว่า100หลังคาเรือนนะครับสร้างความเสียหายนะครับโดยเฉพาะในหมู่บ้านย่านสุขสวัสดิ์นะครับ76อำเภอพระประแดงนะครับความรุนแรงของพายุเนี่ยครับทำให้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนและก็รถยนต์เนี่ยเสียหายเป็นอย่างมากนะครับโดยพายุที่พัดผ่านหมู่บ้านดิสทริกในซอยสุขสวัสดิ์76นะครับพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับบ้านแต่ละหลังเนี่ยถูกแรงลมพายุพัดจนปลิวไปตามลมครับกำแพงพังฝ้าเพดานหลังคาได้รับความเสียหายกระจกแตกและก็แรงลมเนี่ยพัดต้นไม้หักโค่นสร้างความเสียหายกับเสาไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่นะครับขณะที่สาเหตุของการเกิดนะครับมีการออกมาคลายข้อสงสัยกับจากทางดร.บัญชาธนบุญสมบัติผู้ก่อตั้งชมรมคนรักมวลเมฆนะครับอธิบายปรากฏการณ์ลมหมุนที่เกิดขึ้น มีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับเนื่องจากว่าเป็นสัญญาณเตือนว่าก่อนที่ฝนจะตกหนักนะครับโดยลมหมุนเนี่ยมันมีหลายรูปแบบแต่มีความรุนแรงที่แตกต่างกันนะครับเช่นพายุงวงช้างมักเกิดบนผิวน้ำแต่ในกรณีที่เกิดขึ้นภายในคลิปนะครับในพื้นที่ของซอยสุขสวัสดิ์76เนี่ยเรียกว่า กัสนาโดหรือว่าเนื่องจากเกิดฝนตกหนักแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะมีลมแรงมากจนทำให้เกิดความเสียหายขนาดย่อม แต่ใช้ระยะเวลาในการเกิดไม่นานครับโดยความเร็วของลมชนิดนี้เนี่ยอยู่ที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับโอ้โหค่อนข้างเร็วมากนะครับแต่ละคนในพื้นที่เนี่ยควรเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ฝนตกหนักและ ลมแรงที่จะตามมานะครับเป็นสัญญาณเตือนนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเสียหายหนักมากต้นไม้โค่นนะครับก็ต้องมาทำความสะอาดกันเพิ่มเติมต่อไปนะครับหมายความว่าเรียกว่ากัสนาโดนะครับเป็นสัญญาณเตือนเกี่ยวกับฝนตกหนักและพายุที่อาจจะเกิดขึ้นครับนี่ก็เป็นคำชี้แจงจากผู้เชี่ยวชาญนะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ